จงอธิบายการเกิดจันทรุปราคา
อ๋อ เพราะมีราหูอมจันทร์ค่ะ
ฮะใช่เหรอ
ใช่ค่ะ หนูไปอ่านมา
ใช่หรือเปล่าบัว นี่ของ YaiBour เธอได้เต็มนะตบมือให้ YaiBour หน่อยทุกคน
นมฉันน่ะใหญ่ตั้งแต่กำเนิดเลยนะ
โอเค อยู่นิ่งๆนะ
ทำไมฉัน
โอ๊ยตายแล้ว
โอ๊ย
โอ๊ยตายแล้ว
ป้าสวัสดีป้า นี่ป้าแต่งตัวอะไรนี่ คิดได้ยังไงแต่งตัวแบบนี้สงสัยชอบดูบ้านสายทองใช่ไหม เป็นผู้หญิงที่ไม่มีเสน่ห์เลย นี่เธอเนิร์ดหรือบ้า ดูไม่น่ารักเลย
ไม่ให้อยากโดนไม่อยากโดนโดนนะไม่ให้ก็อย่า
เด็กเนิร์ด
เด็กสกอย
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนๆคะเพื่อนๆเป็นเด็กเนิร์ดหรือเด็กสกอยคะแล้วเด็กเนิร์ดกับเด็กสกอยเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเพื่อนอยากรู้คำตอบแล้วก็ดูคลิปนี้สิคะ แล้วเพื่อนๆจะรู้ แต่ก่อนที่จะดูนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะเพื่อขอไลค์สัก 10,000 ไลค์นะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ การแต่งหน้าเด็กเนิร์ด แค่นี้พอ อ่อนๆ การแต่งหน้า
เด็กสกอย แค่นี้พอก็แล้วกัน อ่อน
แต่งชุดนักเรียน เด็กเนิร์ด แต่งชุดนักเรียน
เด็กสกอย
เวลาว่าง เด็กเนิร์ด
ยีบัว นี่เธออ่านแต่หนังสือทั้งวันเลยนะเนี่ย ไม่เบื่อหรือไง
ไม่เบื่อ ก็มันสนุกดีอ่ะเธอลองอ่านดูไหมล่ะ
ไม่อ่ะ น่าเบื่อจะตาย
เวลาว่าง
เด็กสกอย เฮ้ย เสียงรถมอเตอร์ไซค์ใครอ่ะ ออกไปดูดีกว่า เอากระเป๋าไปด้วย โห โคตรเท่เลยอ่ะ
ไอ้น้องไปเที่ยวกับพี่ไหม
ไปดิไม่ไปก็บ้าละ โหยแม่ด่าแน่เลยอ่ะ โหขาบวมเลยนะเนี่ยอ้ายขึ้นเลยจริงๆเลย
การพูดคุย เด็กเนิร์ด เฮ้ยเธอ
ไอ
รู้ไหมอ่ะนาซาได้ยินข่าวว่าเขาส่งยานอวกาศไปลงที่ดาวอังคารแล้ว ดาวอังคารน่ะ ขอบอกว่าได้รับสมญานามว่าเทพสงคราม
เทพสงครามคืออะไรหรอ
เทพสงครามก็คือแบบพวกนักรบอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละได้ส่งไปยักษ์เทพสงครามหรือดาวอังคาร การพูดคุย
เด็กสกอย คือตอนนั้นน่ะโปรเจกต์พาเราไปเที่ยวขับรถคันใหญ่มากเลยความเร็วอะเร็วกว่าดาวอังคารดาวอะไรดาวโศกโคอะไรไม่รู้ของเธออีก แถมนะเครื่องแรงมากเลยยังบรึ้นบรึ้นบรึ้นเลยแหละอ้าวไม่คุยแล้วเหรอ
เราไม่คุยเรื่องผู้ชายอะ เวลาเรียนเด็กเนิร์ด เวลาเรียน
เด็กสก๊อย
เวลาโดนถามเด็กเนิร์ด
บัวเธอลองอธิบายการเกิดจันทรุปราคาสิ
โอเคค่ะ การที่เกิดจันทรุปราคาได้นั้นก็คือดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และ ดาวโลกเรียงอยู่กันเป็นแนวเส้นตรงทำให้เงาของโลกนั้นตกกระทบไปอยู่ที่ดวงจันทร์ทำให้ดวงจันทร์นั้นมืดในสายตาของคนเราที่อยู่บนโลกกลายเป็นว่าเราจะไม่เห็นดวงจันทร์ค่ะเพราะว่าถูกเงาบดบังไว้ เวลาโดนถาม
เด็กสก๊อย
พายถึงตาเธอแล้วมัวแต่หลับอยู่ไหนลองตอบคำถามคุณครูมาสิ ว่า จงอธิบายการเกิดจันทรุปราคา
อ๋อเพราะมีราหูอมจันทร์ค่ะ
ฮะใช่เหรอ
ใช่ค่ะหนูไปอ่านมา
ใช่หรือเปล่าบัว
มันเป็นนิทานปรัมปราค่ะ
เห็นไหมแสดงว่าผิด
ทักษะรายงานเด็กเนิร์ดสวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะมา present เรื่องไดโนเสาร์นะคะจุดกำเนิดของไดโนเสาร์ตอนที่เรามาเกิดนั้นได้มี2ทฤษฎีค่ะทฤษฎีหนึ่งก็คือทฤษฎีเกิดการบิ๊กแบง ซึ่งเป็นทฤษฎีของไอน์สไตน์ค่ะไอน์สไตน์ได้คิดค้นขึ้น 2 อีกทฤษฎีหนึ่งนั่นก็คือทฤษฎีพระเจ้าสร้างโลกค่ะ ทักษะรายงาน
เด็กสก๊อย สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะไดโนเสาร์ของเรานะคะได้สูญพันธุ์ออกไปจากโลกใบนี้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ รออะไรสิคะตบมือสิคะ ตบมือค่ะ
ฮะ สั้นแค่นี้นะ
ยาวมากแล้วนะคะตบมือสิคะรออะไรตบมือสิคะ
คะแนนสอบเด็กเนิร์ด
ผลสอบ นี่ของ YaiBour เธอได้เต็มนะตบมือให้ YaiBour หน่อยทุกคน
คะแนนสอบ
เด็กสก๊อย
นี่ของเธอนะโปรเจกต์ แต่เธอควรปรับปรุงใหม่นะนี่เธอดูเธอได้6เต็ม30ทีหลังต้องตั้งใจอ่านหนังสือให้มากกว่านี้เข้าใจไหม
โหครูนี่30เต็มใช่ไหมคะ
เธอก็เก่งมากเลยนะทำยังไงนี่ทำข้อสอบได้0เต็ม30อะ
โอ้ มันแค่รอบแรกอะค่ะ
ถ้าเธอยังไม่ตั้งใจอ่านหนังสือนะเธอจะต้องเรียนซ้ำชั้นนะพาย
ค่ะ
การเดินทางเด็กเนิร์ด อะไรเนี่ย ตกลงทางไหนกันแน่เนี่ย โอ๊ย จะกลับบ้านยังไงล่ะทีนี้ ถ้าไม่รู้ทางอ่ะ การเดินทาง
เด็กสกอย
ทางไหนดีเนี่ย
อ้าวบัว
อะไร
แล้วมืดใกล้จะมืดค่ำแล้วเนี่ยเธอยังไม่กลับบ้านอีกเหรอเนี่ย
เราหลงทางอยู่อะไม่รู้จะไปทางไหนดีลืมเลยบ้านเลยตรงไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้หรือไม่ก็ทางนี้หรือไม่ก็ทางนั้นแต่ยังไงซะบทสรุปก็คือเราก็เดินวนมาตรงนี้
มาเดี๋ยวเราพาไปเองก็ได้เนี่ยนะฉันชำนาญเรื่องการ เดินบัวเดี๋ยวเราจะพาไปทางลัดไปไหม
ทางลัดไหนอะเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าที่หมู่บ้านเรามีทางลัดด้วย
ก็เดินไปฝั่งนู้นเลี้ยวซ้ายตามมาเราเป็นผู้ชำนาญด้านการเดินทาง
โอเค ลองดูหน่อยก็ได้ การแต่งกายเด็กเนิร์ด การแต่งกาย
เด็กสก๊อย
โอ้โห โหตายแล้ว
เป็นไงล่ะ
ที่เธอทำนมที่ไหนมาเนี่ย
เปล่าพ่อแม่ให้มา
ไม่ให้มา
ใช่นมฉันน่ะใหญ่ตั้งแต่กำเนิดเลยนะ
โอเคอยู่นิ่งๆนะ
ทำไมฉัน
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้วการเต้นเด็กเนิร์ด การเต้น
เด็กสก๊อย
เดินผ่านผู้ชายเด็กเนิร์ด อะไรวะ ยิ้มให้แล้วก็ไม่ตอบกลับ โอ้ยเดินผ่านผู้ชาย
เด็กสก๊อย
ว้าวชื่ออะไรคะน้องสาว
ชื่อพายค่ะมีอะไรเปล่าคะ
มาถามเบอร์
ไม่ให้ค่ะมีแต่เบอร์รองเท้าไม่ให้ค่ะเดี๋ยวเอาแบรนด์รองเท้าไปไม่ค่ะไม่ให้ค่ะ
หัวใจสลายเลย
เวลาโดนแซวเด็กเนิร์ด
ป้าสวัสดีป้านี่ป้าแต่งตัวอะไรนี่
เราไม่ใช่ป้านะเราชื่อบัว
ชุดเหมือนป้าเลย
จริงเหรอ
จริงมันเชยบันไลเลยเชยมากๆเลยคิดได้ยังไงแต่งตัวแบบนี้สงสัยชอบดูบ้านสายทองใช่ไหมเป็นผู้หญิงที่ไม่มีเสน่ห์เลยนี่เธอเนิร์ดหรือบ้าดูไม่น่ารักเลย ไปดีกว่า
เวลาโดนแซว
เด็กสกอย
อุ้ยละครลิงไอ้หน้าตูดลิงไอ้หน้าตูดลิง
หยุด เราเป็นคนสวย 2018 แล้วเราก็มีนิสัยที่จิตใจดีมีความสวยเป็นสง่างาม เธอก็เหมือนกันนะอ้วนตูดลิงอ้วนตูดลิงอ้วนตูดลิงเฮ้ยเดี๋ยวนี่เธอด่าตัวเองแล้วไงเธอด่าตัวเองว่าอ้วนตูดลิง
ลิง ตูดลิง
<laughs> อ้วนตูดลิงอ้วนตูดลิงอ้วนตูดลิงด่ามาด่ากลับไม่โกง
ถูกรังแก เด็กเนิร์ด
เฮ้ยส่งมา50 บาท
ไม่มีเงินอะ
ส่งมา
ไม่มีเงินจริงๆก็ได้
หรืออยากโดน ส่งมา แล้วก็ใส่หัวไปเลย
เฮ้ย ถูกรังแก
เด็กสกอย
เฮ้ยไอ้ตัวลิงส่งตังมาซะดีๆ
ไม่ให้
เอามา
ไม่ให้อยากโดน ไม่อยากโดนโดนนะไม่ให้ก็อย่า ข้าคือ the first
เจ็บจังเลย ต้องรีบไปโรงพยาบาลก่อน
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อน คลิปนี้สนุกกันไหมคะ และเพื่อนๆล่ะคะ เป็นเด็กเนิร์ดเด็กสกอยคะบัวขอแนะนำเลยนะคะ เราอยู่ก้ำๆกึ่งๆดีกว่าค่ะเป็นเด็กเนิร์ดเกินไปก็ไม่ดีเท่าไหร่ เด็กสกอยเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกัน แล้วก็อยู่แบบพอดีพอดีดีกว่านะคะ แล้วชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย